กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ FC ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ก็พบกันอีกแล้วนะครับผมยามดึกๆนะครับ ก็หยุดไป1คืนนะครับ FC นะครับ FC ครับต้องกราบขออภัยเลยว่าคลิปนี้ผมจะทำสั้นๆนะครับ เหมือนจะรีบๆหน่อยต้องขออภัย เนื่องจากว่าผมมาอยู่ตรงที่ที่ อัด สัญญาณเน็ต Wi-Fi พวกนี้ไม่มีเลยนะครับ ก็คงต้องใช้สัญญาณโทรศัพท์มือถือของผม แล้วมันจะอัปโหลดช้ามากนะครับ FC มันจะทำให้มันดึกมากๆเลยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้อาจจะโน่นแหละอาจจะเที่ยงคืนกว่าอะไรประมาณโน้นเลยนะครับ FC นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ไปเลยนะครับ FC เนื่องจากว่า วันนี้ ผมมาเดินซื้อพระ ที่ วัดป่าเลไลนะครับ จังหวัด สุพรรณบุรี แล้วก็พอช่วงสายเนี่ย ช่วงบ่ายๆเนี่ยผมก็มาเดินดูพระที่ งานประกวดพระเครื่องที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นแหละครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็จะเดินอีกนะช่วงประมาณตี 3ตี 4อะไรเงี้ยจนถึงเช้านะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะครับ ผมก็จะโดดไปอีกที่หนึ่งก็คืองานประกวดที่วัดโคกหม้อ จังหวัดลพบุรีนะครับผมนะฮะ วันนี้เดิน2ที่ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ FC ก็มาแบ่งปันกันจริง ๆ แล้วแหมไม่อยากจะรีบๆเร่งๆเลย แต่ก็ นะครับไม่ได้บอก FC ไว้ด้วยว่าวันนี้จะไม่มีนะครับผมก็กะว่าเอ๊ะได้อะไรมาเล็กน้อยก็เอามาลงโชว์กันนะครับ FC นะ ไปดูองค์แรกกันเลยนะครับ FC ครับนะฮะ อันนี้ก็ หลวงพ่อปานนะครับ เขาก็มีชื่อเขียนไว้นะครับผมก็ดูเก่าๆดีนะครับ FC นะฮะ ผมเคยเห็นลงหนังสืออยู่นะฮะอันนี้ส่วนตัวผมก็ดูเป็นพระแท้ดูง่ายนั่นแหละครับผมสายรอเก่า แต่ก็อาจจะไม่ได้ทันหลวงพ่อปานนะครับพ่อปานไหนไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม นะฮะเขาบอกว่าออกประมาณปี 03 นะครับเนี่ย เคยเห็นลงหนังสือนะครับเนี่ย มีติดทองด้วยนะครับ FC เนี่ยมีทองเก่าด้วยนะครับ ใครรักใครชอบนะครับ สายรอเก่านะครับ นี่ฮะ เขาก็ลงหนังสืออยู่ก็โอ้ขายผิวหิ้งเก่าเก็บนะ ลงหนังสือก็ลงขายกัน 3-4 พันเหมือนกันนะนี่นะครับผมแต่เราข้างนอกก็ราคาไม่ถึงอยู่แล้วนะครับผม นะเนี่ย เขาบอกเป็นหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะ เจ้าของนะ ก็ไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่านะแต่เห็นไม่สายรอเก่าเอาไว้ก่อนนะราคาซื้อได้นะครับผมนะ มานี้นะครับ อันนี้ดูนี่ก่อนนี่นะ อันนี้พระพิฆเนศผมเคยได้มาองค์นานแล้วนะครับ FC ก็เรียกร้องกันมาว่าเอ๊ะอยากจะ ได้อีกมีอีกไหมอะไรเงี้ยผมก็ไม่เจอนะฮะจนมาเจอนี่แหละที่สุพรรณนี่แหละครับผม นี่นะฮะเป็นเนื้อสำริดนะครับ พระพิฆเนศนะครับผม นะ โอ้มีจานด้วย เพิ่งสังเกตนะซื้อมาไม่ได้ดูนะครับ FC นะมีจานตัวนะแล้วก็มีวงกลมๆล้อมรอบนะ FC นะครับผม นี่ น่ารักเลยนะครับผม ขอรูปขออะไรเพิ่มกันได้นะครับผม ชมกันเพลินๆนะไม่ชอบก็ชมกันไปนะครับผมก็ดีกว่าแบบ ผมหายเงียบไปเฉยๆนะครับไม่ได้บอกกันเลยนะครับ FC นะฮะไปดูสายของผมบ้างนะครับนี่ฮะวันนี้ซื้อได้ที่อู่ทองนะครับพิมพ์นิยมนะครับนะฮะ ใจจริงอยากไว้ส่งประกวดเลยนะครับชอบมากเลยพิมพ์นิยม A นะตรงนี้นะครับผม เนี่ยตรงนี้จะเหมือนตรงหน้าแข้งจะเหมือนแบบมีตาประอินนะขึ้นลางๆนะครับผมเนี่ย ตรงจุดๆนะฮะหล่อเนื้อเกินนะครับผม นิยม A แน่นอนนะครับชอบตรงความคลาสสิกนะผิวหิ้งเก่าเก็บนี่ฮะ กระเช้าเงินแบบนี้เลยนะครับผม นี่ คลาสสิกมากนะครับนี่ฮะ ความแปลกความคลาสสิกน่ารักนะครับผมนี่กระเช้าเงินมาแบบนี้นี่ใต้ฐานนะครับ ได้ที่อู่ทองวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นนี่แหละนะครับ อู่ทองนะโรงเรียนอู่ทองนะครับมี มหกรรมงานประกวดพระเครื่องงานใหญ่ก็มี2งานเลยนะครับมีทั้งที่อู่ทองแล้วก็วัดโคกหม้อลพบุรีนะครับผม นะผมก็ ทัวร์2งานเลยนะครับผม ทัวร์2งานเลยนะครับนี่พิมพ์นิยมนะ นิยม A นะครับผมอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผม น่ารักมากๆนะครับน่ารักน่าใช้นะครับผม เหมาะเลยนะครับไปคล้องคอได้เลยนะครับมีห่วง <laughs> น่ารักเลยนะครับ ถัดมาก็นี่ครับผมพระสังกัจจายนะครับเศียรโตนะครับวัดขวางนะครับผม แท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับแท้ดูง่ายอีกแล้วนะครับผมนี่ น่ารักน่าใช้นะครับผิว3สีเลยนะครับผิว3สีเนื้อด้านในก็นี่ฮะเหลืองอมเขียวนะครับผม นี่นะครับผม จุดจ่ายตังทั้งองค์นะครับ FC นะครับนี่ น่ารักนะครับผม แท้ดูง่ายนะครับใครที่ถามกันมานะครับพระสังฆจายเศียรโต วัดขวางนะครับ กุเดิมๆน่ารักนะครับผม อันไหนไม่ชัดเจนก็ทักมาขอรูปกันนะครับ FC ทักมาทางไลน์นะครับผม มาดูวัดขวางกันก่อนนะครับผม พิมพ์ขี้ตาวัดขวางนะครับผมพิมพ์ขี้ตาในความเป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยเขาก็จะมี2พิมพ์นะครับพิมพ์เนี้ยจะไม่ค่อยเห็นขี้ตาเท่าไหร่แต่ว่าพิมพ์เนี้ย จะหายากและขายได้แพงกว่านะครับผม พิมพ์เนี้ยนะครับในความเป็นขี้ตาวัดขวางเนี่ยนะครับเนี่ย ดูเนื้อหานะครับอธิบายด้วยภาพกันเลยนะครับผม เดิมๆนะผิวเดิมๆนะครับผมเขาก็อยู่ทั้งมีแบบฝังกุกับอยู่ใน แบบไม่ฝังกุนะครับ นี่ฮะโลหะเหลืองอมเขียวนะครับผม เนี่ย FC แท้ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายสบายตาเลยนะครับผม นี่นะฮะ นี่ ถามราคากันอย่างเดียวเท่านั้นนะเจอพระแบบนี้นะครับผม นี่ นะครับ มานี่โอ้โหถามกันมามากมายนะครับหาให้หน่อยนะครับนี่กะ จะไว้ส่งประกวดนะครับเนี่ยแต่ว่าแหมนะไม่มีพระจะลงนะครับผมหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับอย่างนี้ก็ แหมนะฮะ อันนี้เขาปิดบัง นี่เป็นก็ต้องตีห้าชายแหละครับดูลักษณะจีวรนะครับผม เนื้อทองแดงจำปานะครับอย่างนี้นะเขาเรียกว่าทองแดงจำปานะครับ หรือทองแดงเถื่อนว่ากันไปนะครับผมจุ่มเมฆพัดนะครับผม เนี่ยถามกันมามากมายมีอีกไหมมีอีกไหมนะครับผมเนี่ยผมก็พยายามสืบเสาะหานะฮะ เดินตามหาสนามแผงพระเก๊กันแล้วนะมีไหมนะ อยากจะได้นะครับผมเอามาทุบ FC นะก็ไม่เจอนะครับจนมาเจอนี่แหละครับได้ที่ อู่ทองวันนี้นะครับผมได้ที่อู่ทองวันนี้นะครับผม นะฮะ นี่นะครับ เป็นยังไงฮะ จุ่มเมฆพัดนะครับผมพระเนี่ยลักษณะเขาคล้ายๆเนื้อหาคล้ายกันเขาต้องมีวาระนะผมดูอย่างนี้นะเขาต้องมีวาระนะครับ คือคิดว่าเขาไม่ได้หล่อครั้งเดียวอะเอาพูดง่ายๆนะครับอย่างพิมพ์ขี้ตาเนี่ย นะครับหรืออาจจะ ทำพิเศษอะนะครับเพราะพระเขาเก่าอะอายุเขาได้นะครับผมแล้วเนื้อเขาแปลกเขาไม่ใช่โลหะทองผสมนะครับอาจจะเป็นโลหะทองผสมแต่แก่ทองแดงอะนะครับ FC เนี่ยเขาเรียกว่าเนื้อแดงจำปานะครับอย่างนี้นะฮะบางคนเรียกแดงกวนอูอะไรเงี้ยแล้วอายุความเก่าเขาได้นะครับ นี่ นะครับนี่ น่ารักมากๆนะครับ FC นี่ สอบถามกันมานะครับผมก็ไม่ได้หลังไมค์ให้ใครนะครับไม่ได้หลังไมค์ให้ใครนะครับ ไม่ได้หลังไมค์ให้ใครเลยนะครับก็ใครเห็นก่อนก็นั่นไปเลยนะครับผม นี่ฮะนานๆจะได้มานะครับ FC ครับนี่ นะครับถามกันมามากมายสำหรับ พิมพ์ขี้ตาจุ่มเมฆพัดนะครับเนื้อหาแบบนี้นะครับ น่ารักมากๆนะครับ FC ครับนะฮะ จี๊ดเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ FC เอาไวๆจะได้แบบผมขออนุญาตเลยนะต้องกราบขออภัยจริงๆที่แบบอาจจะไม่ได้มีมุกมีอะไรมาสวนเสเฮฮาเหมือนเดิมคลิปนี้เพราะว่า คือมันต้องรีบ FC นะครับผมก็เพิ่งถึงที่พักนะครับแล้วก็ Wi-Fi เน็ต Wi-Fi เนี่ยไม่มีเลยนะครับ FC นะฮะเขาน่าจะมีแต่ช้ามากนะครับช้ามากๆเลยนะครับ FC นะฮะเห็นลูกชายบอกอยู่นะครับ โอ้โหพอเน็ตช้ามากๆเลยอัปโหลดนานมากนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ FC เนาะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ว่ากันใหม่นะครับผมวางแผนดีๆนะครับ วันนี้ดูกันเพลินๆประมาณนี้ไปก่อนนะครับผม หากท่านชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 061-898-7342 นะครับ 061-898-7342 นะครับ แต่ให้ดี add ไลน์มาดีกว่าเบอร์นี้แหละนะครับหรือว่า add ไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปนะฮะลิงก์ใต้คลิปเลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ add มาได้เลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา FC ทุกท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ